สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ คลิปที่แล้วนะครับผมได้สอนเทคนิคการหาตังสายฟรี Morning Moon Village ไป ครับ คราวนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมนะครับ โดย ให้ผู้ชมนะครับ มาที่ วิดีโอของผมก็ได้นะครับหรือว่า อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่กำลังดูอยู่นี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ครับเริ่มแรกเราต้องสมัคร Bitkub Next ก่อนเลยครับBitkub Next กดเข้าไปเลยปั๊บ นะครับเขาจะอธิบายว่า Bitkub Next คืออะไร ครับมันคือกระเป๋าเงินนะครับที่เอาไว้เก็บเงินดิจิตอลเนาะ แล้วก็ NFT ของเราด้วยนะครับแล้วก็กด Next ไปนะครับ เขามีโบนัสอะไรให้เนาะ อันนี้ก็ลองอ่านดูแล้วกันนะครับ เมื่อมาถึงขั้นตอนลงทะเบียนนะครับ ก็จะมีที่อยู่อีเมลนะครับผมก็จะใส่อีเมลของผมลงไป ครับแบบนี้แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับทุกคนต้องมีอีเมลกับหมายเลขโทรศัพท์ ผมจะใส่เลขโทรศัพท์ของผมลงไปนะครับ ครับ เสร็จแล้วใส่รหัสผ่านครับ ต้องมีสัญลักษณ์อย่างน้อย1ตัวนะครับก็คือสัญลักษณ์พิเศษ นะ แล้วก็ตัวเลขด้วยนะครับ ต้องมีความยาวอย่างน้อย8ตัวอักษรมีสัญลักษณ์พิเศษพวก ตัวแอดนะครับ ตัวแอดตัวชาร์ปตัวเครื่องหมายเงินอะไรเงี้ย ใส่ไป1ตัว อย่างน้อย1ตัวนะครับถ้ากลัวจำไม่ได้ ผมแนะนำให้ใส่ไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ตัวที่เรา จำได้1ตัว หรือว่า เราจะจดเอาไว้ก็ได้แล้วก็เก็บให้ดีนะครับ นะ แล้วก็ติ๊กนะครับฉันได้อ่านข้อความยอมรับเงื่อนไขบริการเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้แล้วก็กดยืนยันได้เลย ผมลืมใส่รหัสผ่านตัวที่2นะครับขอก๊อปวางเลย รหัสยืนยันไม่ถูกต้องนะครับเขาไม่ให้ก๊อป เนาะ ทีนี้พิมพ์เองก็ได้ครับได้แล้วครับกดยืนยัน ครับเสร็จแล้วเขาจะ ส่งนะครับรหัสไปที่เบอร์โทรกับอีเมลเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ให้เรากดขอรหัสยืนยัน ทั้ง2อันเลยนะครับ เสร็จแล้ว ให้เข้าไปที่อีเมลนะครับ อันนี้ผมได้เข้าอีเมลไว้แล้วนะครับนี่ครับจะมีอีเมลส่งเข้ามานะก็เอารหัสตัวนี้ ไปใส่นะครับ รวมทั้ง SMS ด้วยนะครับก็จะมี SMS ส่งเข้ามาเช่นกัน ก็ใส่ลงไปนะครับแล้วก็กดยืนยัน เสร็จแล้วทีนี้เขาจะให้ตั้งพิน6หลักนะครับ ก็ใส่ลงไป ปึ๊บ เสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าสู่หน้าหลักไปเลย ครับเลือก Bitkub Next นะ ทีนี้กดอนุญาตเลยครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ถ้า เราไม่ต้องการให้มันขึ้นบ่อยๆเราก็กดติ๊กไม่แจ้งเตือนแล้วก็ปิดหน้านี้ไป ครับเราก็จะได้กระเป๋าตังค์ของเรา เราสามารถเข้าเกมได้เลยครับโดยการกดลิงก์นะครับ ใต้ลิงก์ใต้คลิปผมก็มีไว้นะครับกดเข้าไปปึ๊บ เราก็จะเข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะมี คำแนะนำของเกมนะครับเดี๋ยวผมสอนเล่นเกมนิดนึงดีกว่าเนาะ กดโอเคไปครับ ป้า จะมีให้เลือกนะครับสำหรับคนที่ใช้ MetaMask ก็สามารถใช้ได้นะครับแต่เราจะเสียค่าแก๊ส นะ เราจะเสียค่าแก๊สเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ 0.001 kkub มั้ง ประมาณไม่กี่บาทนะครับ แต่ถ้าใช้ Bitkub Next เนี่ยเราจะได้เล่นฟรี นะอนุญาตไปครับ แล้วก็รอเจ้าไก่มันวิ่ง ตอนนี้เข้าเกมได้แล้วครับ เมื่อกี้ติดปัญหานิดนึงตรงที่ดันไปใช้ Account Gate นะครับในการเข้า นะครับ เมื่อเราเข้าเกมมานะครับ เราก็รอเกมโหลดสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาก็คือสามารถเข้าเล่นได้บนคอมพิวเตอร์ support อย่างเดียวนะครับ แต่บางทีบางมือถือบางเครื่องนะครับสามารถเล่นได้ เนาะ ก็ลองดูนะครับถ้าเครื่องไหนเล่นได้ก็ บอกกันหน่อยละกันนะครับ เมื่อเข้ามาหน้าแรกนะครับเราก็จะได้ตัวคนเนาะ เราก็สามารถเลือกทรงผม เท่ๆได้นะครับเลือกเพศได้นะครับว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย นะครับ หัวล้าน ผมสั้นผมยาวนะครับผมเท่ๆผม เลือกสีผมนะครับ สีทองสีดำสีขาวได้หมดเลยครับ แล้วก็เลือกตามชอบเลยครับผมชอบแบบนี้ครับ แล้วก็มีชุดให้เลือก2ชุดเสร็จแล้วใส่ชื่อครับ เนาะ แล้วก็กดโอเค ปั๊บ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะมีคู่มือให้ดูเป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะดูได้เป็นไกด์ของ ยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะครับสามารถดูได้ เนาะดูเป็นภาษาไทยดูเป็นภาษาอังกฤษ หรือว่าจะอ่านคู่มือ ก็ได้นะครับกดเข้าไปก็จะเป็นคู่มือแบบนี้ เราสามารถกดอ่านได้แนะนำอะไรแนะนำการเล่นแนะนำการแปลงเหรียญนะครับสามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้ ถ้าใครไม่อยากฟังผม หรือว่าอยากไปอ่านเองก็สามารถกดเข้าไปดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ เริ่มแรกเราก็จะไม่มีอะไรเลยเนาะ ก็ เราก็จะต้อง ทำฟาร์มนะครับ เราต้องสร้างฟาร์มขึ้นมาก่อน ครับโดยการวางฟาร์มไปนะครับ กดที่รูป ฟาร์มตรงนี้นะครับแล้วก็วางฟาร์ม เนาะ มันจะมีการทำ transaction ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่าบรรทัดที่2นะแล้ว Bitkub เนี่ยเขาจะมีโควต้า200ต่อวัน ครับตีทุกๆเที่ยงคืนนะครับ กด confirm ไปครับปั๊บ แล้วก็รอสักพักนะครับเพราะว่าการทำ transaction เนี่ยหรือว่าการโอนเงินเนี่ยจะต้องใช้เวลาสักพัก เราสามารถทำได้หลายๆอย่างพร้อมกันนะครับอย่างเช่นการทำ transaction ก็สามารถ กด transaction แบบนี้ครับแล้วก็ทำ transaction อีกอัน ควบคู่ไปในเวลาเดียวกันได้ครับ แบบนี้ครับ แต่ก็มีบางครั้งนะครับที่แบบเซิร์ฟคนเยอะมากๆนะครับการทำ transaction ก็จะ ช้าหน่อยครับอันนี้ก็ถือว่าเร็วเนาะ แล้วก็ shop นะครับเวลาจะขายเนี่ยเราต้องกด Approve ก่อนนะครับ แนะนำให้กด Approve ไปก่อนนะครับตอนว่างๆเนาะ แล้วก็มันต้องรอสักพักนะครับ พวก Approve เนี่ย สำหรับคนที่อยากลงทุนนะครับก็สามารถกด shop ได้เลยเนาะ ใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็ผมก็คง ไม่ต้องอธิบายเนาะหรือว่าต้องอธิบาย นะ ครับ เราก็ต้องเข้า Bitkub Next เนาะ เข้ามาในนี้ปึ๊บ เราก็ตอนนี้ยังเราไม่มีเหรียญเนาะ ยังไม่มีเหรียญนะครับ เราต้องทำการนะครับกดรับเหรียญแล้วก็เอา เจ้าตัวโค้ดเนี่ย ไปใส่ในเว็บ Bitkub นะครับเราต้องทำการซื้อเหรียญที่เรียบร้อยก่อน เนาะเดี๋ยวผมอาจจะสอนใช้งานเว็บ Bitkub อีกทีหนึ่งสำหรับ คนที่สนใจนะครับถ้าใครสนใจอยากจะ ลงทุนลองซื้อเหรียญ Bitkub นะครับ ผมอาจจะแนะนำให้ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ทำเสร็จไปหมดแล้วครับเรื่องการยืนยันตัวตนหรือว่าการสมัครนะครับ Bitkub เนี่ยเขาต้องยืนยันตัวตน ว่า เราเป็นคนไทยสัญชาติไทยมี บัตรประชาชน มีบัญชี อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีงานทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย เขาจะถามมาละเอียดเลยครับเพราะว่าเราทำธุรกรรมของจริง นะ เรื่องของเมล็ดผมก็สอนไปแล้วใช่ไหมครับว่าเข้าป่าเนาะเดี๋ยวผมเข้าป่าให้ดูรอบหนึ่ง ครับ ตัวฟาร์ม seed token ยังหมุนอยู่เลยแต่ว่า เสร็จไปแล้วนะครับ ผมเข้าป่าให้ดูรอบหนึ่งเนาะ เวลาเข้าป่านะครับเราจะเสียหินครับ1ก้อน นะเพื่อเข้าป่าหินก้อนนี้จะเพิ่มขึ้น1เม็ด เพิ่มขึ้น1ก้อนทุกๆ2ชั่วโมง เวลากดเข้าป่านะครับ จะมี transaction เด้งขึ้นมา สำหรับ Bitkub ไม่ต้องเสียครับเหมือนเดิมกด confirm ไป แล้วก็รอครับ ช่วงเข้าป่า จะรอนิดนึงนะครับเพราะว่า เราต้องทำ transaction ก็คือ เราต้องทำการโอนค่าเงินเนี่ย หลายอัน ครับเขาจะทำการโอนพวกวัตถุดิบอะไรเนี่ยลงเข้าในเกม ถ้าเรากด ผมต้องบอกว่าไงนะ ถ้าเราเจอพวกวัตถุดิบเนี่ย เขาก็จะทำการโอน transaction ให้เรานะครับ แล้วก็เข้าป่าไปหานะครับก็จะมีไม้มีหินนะครับ แล้วก็ผมลืมอธิบายตรงส่วนนี้ มุมซ้ายบนนะครับมันจะมี energy อยู่100ผมเจอกล่องข้างบนกล่องนะครับ ผมต้องการหินเนาะ เริ่มแรกนะครับแนะนำสับไม้ดีกว่า นะแต่ตรงนี้ต้องใช้หินนะครับ ทุกครั้งที่เราทุบหินนะครับ หินก้อนเล็กทุบ3ครั้งหินก้อนใหญ่ทุบ6ครั้งนะครับต้นไม้ต้นเล็ก นะทุบ 5 ครั้ง ต้นพายนะครับ เหมือนว่าจะทุบ6ครั้ง แล้วก็ตอไม้ครับ เวลาตัดต้นไม้จะเหลือตอไม้ ตอไม้เนี่ยจะทุบ3ครั้งครับ บางครั้งก็จะโชคดีเจอกล่องนะครับ แต่ก็ ของข้างในเนี่ยจะสุ่ม อาจจะเป็นกล่องที่เอาไว้ขายได้ อาจจะเป็น skin หรือว่าอาจจะเป็นของ อย่างอื่นด้วยนะครับ อาจจะเป็นของดีหรือของไม่ดีเราก็ต้องดูนะครับว่า ของที่ได้มาเนี่ย มัน rarity ระดับไหน rarity คือความหายากครับ rare ก็คือหายาก จะมีระดับ legendary legendary ก็คือของตำนาน แล้วก็ epic จะเป็นของที่หายากนะครับ ผมแนะนำถ้าเจอกล่องแบบนี้ ทุบไปก่อนนะครับ เราจะได้ของ ที่เอาไว้ใช้ แล้วก็แนะนำนะครับ เราเดินมองหาให้ทั่วแมปก่อน นะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ไม่มีอะไรนะครับ พวกผลไม้นะครับพวกผลไม้เก็บฟรีไม่เสียพลังงาน พวกดอกไม้นี่ครับแนะนำให้เก็บดอกไม้ก่อน นะเพราะว่า ดอกไม้เนี่ยได้แน่นอนนะครับ ดอกไม้นี่ได้แน่นอน แต่ไม่รู้ ต้องออกจากป่าก่อนนะครับ ถึงจะรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ แนะนำนะครับ ตอนแรกตัดไม้ไปก่อนเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับ เราต้องการรังผึ้ง เนาะ เราต้องการรังผึ้ง ดู energy ดีๆนะครับ ต้นไม้ต้องทุบ5ครั้งนะครับ เราจะทุบต้นไม้ข้างหน้าเนี่ย ก็ดูว่าข้างหลัง มีรังผึ้งหรือเปล่า 5 ครั้งใช่ไหมครับ 4 5 20 นะ อันนี้ถ้าผมเจอรังผึ้งเนี่ย ผมก็เก็บไม่ได้อยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมไม่มีผลไม้ ผลไม้ที่เก็บมาเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะครับ จนกว่าจะออกจากป่า เพราะฉะนั้น อันนี้ผมเสียละ 5 4 20 นะครับ ผมฟันต้นไม้ไม่ขาด นะ แนะนำถ้าเหลือน้อยกว่า 20 นะครับ อย่าฟันต้นไม้ครับ ฟันตอไม้ ไม่ก็ฟันพวก ท่อนไม้เนี่ยครับ เพื่อจะเก็บไม้ดีกว่า นะ ถ้าใครดวงดีนะครับ ถ้าใครดวงดี แบบว่าเปิดกล่องแล้วได้ขวานอะไรเงี้ยผมไม่รู้มีป่ะนะ หรือว่า ถ้าใครเอาเหรียญ Lumi เนี่ยไป เปิดกล่องนะครับ ก็อาจจะได้ขวานมา มันจะทำให้การลดการใช้นะครับ stamina ไป นะ ผมเก็บหินหน่อยแล้วกัน ครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนกด home นะครับ เพื่อออกจากป่า เนาะกด exit แล้วก็รอสักครู่นะครับ ระบบของเกมเนี่ยจะทำการ ครับ เอาทุกอย่างเนี่ยใส่กระเป๋า เสร็จแล้วออกมา unfreeze ข้างนอกครับ พอ unfreeze เสร็จแล้วเนี่ย ตัวนาฬิกาจะหายไปครับ และของทั้งหมดนี้เราจะสามารถใช้ได้ นะ ตัวดอกไม้นี่ก็มีค่าแล้วครับ 0.6 เนาะ ครับ ทั้งหมดก็แค่นี้แหละครับสำหรับการเล่นเกมMorning Moon Village นะครับ อ้อผมลืมบอกไปนะครับแผนที่นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีป่าอยู่ด้านขวาอีกอันนึง ผมแนะนำว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยไปทางซ้ายดีกว่านะครับ เพราะว่าทางขวาเนี่ยใช้ stamina เยอะมาก มันมีหินเยอะมากครับ แล้วเราต้องเคลียร์ทางเพื่อจะเดินไป แล้วก็ สังเกตว่าตัวเกมยังมีแผนที่ที่ยังไม่ได้เปิดอีกเยอะเลยครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเปิดเนี่ยเราก็จะสามารถเดินสำรวจได้มากขึ้น แล้วก็ได้ของเยอะขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็รอ stamina แล้วก็เก็บของ แล้วก็ไปแลกเมล็ดครับ ตามคำแนะนำของผม เนาะ ครับ ก็จบการสาธิต การสมัครแล้วก็เล่นเกม ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สวัสดี